รีสโตร์เซอร์วิส เคลียร์มรณะ ตอนที่2 ภารกิจแรกที่ไม่ธรรมดา ในบริษัทรีสโตร์เซอร์วิสของอิงคาร วันนี้ดูเหมือนจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน อชิระผู้ช่วยคนใหม่ หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ เพียงคนเดียวในที่แห่งนี้ ตั้งแต่มาสัมภาษณ์งานเมื่อวาน เขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมที่นี่ถึงไม่มีพนักงานคนอื่นเลย นอกจากเจ้านายผู้ก่อตั้งบริษัท และแม่บ้านที่มาแค่ช่วงเช้าเพื่อทำความสะอาดแล้วก็กลับไป อชิระมองไปรอบๆสำนักงานขนาดไม่ใหญ่มากที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเงียบงัน โต๊ะทำงาน วางเรียงราย แต่กลับไม่มีใครนั่งอยู่ เฟอร์นิเจอร์ไม้สีเข้มให้บรรยากาศเก่าๆ คล้ายจะเล่าเรื่องราวในอดีต แต่กลับไร้ชีวิตชีวา เครื่องปรับอากาศทำงานเบาๆ ส่งเสียงจีจ๊ะที่กลืนไปกับความเงียบของห้อง เสียงนาฬิกาแขวนผนัง ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลายเป็นเสียงเดียวที่ดังก้องอยู่ในความว่างเปล่า การทำงานวันแรกของเขาช่างน่าเบื่อและวังเวง จนแทบไม่น่าเชื่อว่า เขาได้เริ่มต้นหน้าที่ใหม่ในบริษัทแห่งนี้แล้ว แม้แสงแดดยามสาย จะส่องลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามา แต่กลับไม่ได้ช่วยให้บรรยากาศดูสดใสขึ้นเลยแม้แต่น้อย แต่กลับไม่ได้ช่วยให้บรรยากาศดูสดใสขึ้นเลยแม้แต่น้อย เวลาเข้างานของอชิระคือช่วงเวลาปกติเหมือนบริษัททั่วไป เขามาถึงตอนเช้าตรู่ ก่อนจะนั่งลงที่โต๊ะทำงานที่ถูกเตรียมไว้ให้ ทว่าแม้ทุกอย่างจะดูเหมือนงานออฟฟิศธรรมดา แต่เขาก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าบรรยากาศของที่นี่แปลกกว่าที่อื่นอยู่ดี มันมีบางอย่างในความเงียบที่ไม่สามารถอธิบายได้เลย ถึงเขาจะพอทราบหน้าที่คร่าวๆว่าต้องช่วยเหลืออิงคารในงานเอกสารและภารกิจบางอย่าง แต่ก็เหมือนยังมีบางอย่างที่ถูกปกปิดเอาไว้ เขารู้ดีว่าการทำงานที่นี่ไม่ใช่แค่นั่งจิบกาแฟ หรือตรวจสอบเอกสารเหมือนกับงานออฟฟิศทั่วไป ขณะที่อชิระนั่งอยู่ในความเงียบ เขาอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามในใจ ขีดจำกัดของความกลัวที่อยู่ในตัวของเขา มันจะมากแค่ไหนกัน จะพอรับมือกับสิ่งที่ยังไม่รู้ รอเขาอยู่ได้หรือเปล่า ความรู้สึกประหลาดเริ่มเกาะกินใจ เขากวาดสายตามองรอบๆโต๊ะทำงาน รู้สึกเหมือนกำลังถูกเฝ้ามองจากบางสิ่งที่เขามองไม่เห็น ความคิดนั้นทำให้เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก พร้อมกับพยายามบอกตัวเองว่านี่แค่วันแรก เขายังต้องพิสูจน์อะไรอีกมาก แต่ลึกๆในใจก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าสิ่งที่เขาเซ็นรับเข้ามาในบริษัทนี้ อาจเป็นมากกว่าคำว่างานใหม่ งานแรกของอชิระรวมถึงวันต่อๆมานี้ ดูเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อิงคารเคยอธิบายในตอนสัมภาษณ์เลยสักนิด หน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายเป็นเพียงการจัดโต๊ะ เก็บกวาดแฟ้มงาน หรือแม้กระทั่งเช็ดฝุ่นตามชั้นวางของในสำนักงาน ซึ่งมันชวนให้เขาตั้งคำถามในใจว่า สิ่งที่เขาทำ มันต่างจากงานแม่บ้านตรงไหนกัน เขามองไปรอบๆอีกครั้ง สำนักงานแห่งนี้แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานอย่างจริงจัง โต๊ะทำงานส่วนใหญ่ ดูเหมือนจะไม่ได้ถูกใช้งานมานานแล้ว ไฟบางดวงก็กระพริบเบาๆ เพิ่มบรรยากาศความเงียบเหงาเข้าไปอีก ดูเหมือนบริษัทนี้ตั้งแต่เปิดมาก็ไม่เคยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นัก เหมือนจะเป็นเพียงเปลือกขององค์กรที่ไม่มีชีวิตชีวา ในที่สุด อชิระก็ตัดสินใจเอ่ยถามอิงคารด้วยความอดทนที่เริ่มหมดลง คุณอิงคารครับ ทำไมที่นี่ถึงเงียบเหมือนบริษัทที่ถูกทิ้งร้างขนาดนี้ ผมทำงานมาเกือบจะอาทิตย์แล้ว ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยสักคน อิงคารเงยหน้าขึ้นจากเอกสารในมือ มองอชิระด้วยสายตาที่อ่านยาก ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่กลับแฝงด้วยความในที่น่าขนลุก เตรียมตัวไว้เถอะ ถ้ามีลูกค้าเมื่อไหร่ นายอาจจะไม่อยากทำงานนี้อีกเลยก็ได้ คำพูดนั้นทำเอาอชิระถึงกับนิ่งไป ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศในห้อง จู่ๆก็รู้สึกเย็นเฉียบขึ้นมาเสียอย่างนั้น ราวกับมีบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจ และเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากรู้คำตอบของมันหรือเปล่า อิงคารตอบผู้ช่วยคนใหม่ที่เอาแต่ทำหน้าง่วงทั้งวัน ตั้งแต่เปิดบริษัทมา จะว่ามันเงียบก็ไม่เถียง แต่ถามว่าแต่ละครั้งที่ได้รับงานมันหนักแค่ไหน บอกได้คำเดียวว่าเกือบไม่รอด เขายังไม่อยากเสวนาเรื่องรายละเอียดงานต่างๆมากไป อีกอย่างก็ไม่รู้ว่างานแรกของเด็กใหม่จะมาตอนไหน อิงคารถอนใจเบาๆ ก่อนจะพูดขึ้นมา ราวกับจะเล่าให้ตัวเองฟังมากกว่าผู้ช่วยคนใหม่ที่นั่งฟังอยู่ตรงหน้านี้ ยอมรับก็ได้ว่าบริษัทนี้เงียบก็จริง ตั้งแต่เปิดมาไม่ได้คึกคักเหมือนบริษัทอื่นเขาหรอก จะว่าไปแต่ละงานที่ได้รับมันก็ไม่ได้มีบ่อยนัก แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ งานแต่ละอย่างที่ผ่านมาน่ะ เขาเว้นจังหวะเล็กน้อย สายตามองไปที่กองเอกสารตรงหน้า เหมือนกำลังนึกย้อนถึงอะไรบางอย่าง ถ้ารอด ก็นับว่าโชคดีไป พูดจบเขาก็เงยหน้ามองอชิระที่ยังนั่งฟังอย่างเงียบๆ อิงคารยิ้มบางๆ เหมือนคนที่รู้ความจริงอะไรบางอย่างที่อีกฝ่ายยังไม่รู้ ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องด้วยท่าทีสบายๆจนผิดคาด แต่สำหรับตอนนี้ไปซื้อกาแฟมาให้หน่อย เอากาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล ฉันต้องใช้สมองตอนบ่าย อชิระเลิกคิ้วเล็กน้อย กาแฟเหรอครับ ใช่ แล้วก็ระหว่างนั้นก็แวะร้านข้างๆ ซื้อข้าวเที่ยงมาด้วยเลย ฉันไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าแล้ว อิงคารหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาวางบนโต๊ะ ก่อนจะเสริมขึ้น แล้วก็ไปรับเสื้อที่ร้านซักรีดให้ด้วย จำได้ใช่ไหมที่ฉันบอกไปเมื่อเช้า อชิระพยักหน้ารับอย่างงงๆ ก่อนจะรับรายการจากอิงคาร ขณะเดียวกัน อิงคารก็เอ่ยขึ้นอีก อ้อ อีกอย่างนะ แจกใบปลิวพวกนี้ให้คนแถวตลาดด้วย ตอนนี้ลูกค้าหายไปผิดปกติ ถ้าไม่มีใครมาใช้บริการเพิ่ม เราคงต้องปิดออฟฟิศหนีจริงๆแล้ว เขาหยิบซองเอกสารสีน้ำตาลจากโต๊ะ ยื่นให้พร้อมกับสายตาที่ดูจริงจังเล็กน้อย แจกใบปลิวเหรอครับ อาชิระถามกลับอย่างไม่แน่ใจ ใช่ แจกไปก่อน ถือซะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกงาน นายเพิ่งเริ่มนี่ ฉันให้เริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อน จะได้ไม่เครียดมาก อิงคารตอบพร้อมรอยยิ้ม แต่คำพูดนั้นกลับทำให้อาชิระยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อได้ยินคำสั่งของอิงคาร อาชิระถึงกับอ้าปากค้าง ก่อนจะรีบเก็บสีหน้าให้ดูปกติที่สุด เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งที่เจ้านายเพิ่งบอกเขามานั้นจะเป็นงานจริงๆในความคิดของเขา มันเหมือนกับการรับน้องใหม่มากกว่า แจกใบปลิว รับซักรีด ซื้อข้าว ถ้าเป็นงานแม่บ้านก็บอกมาตรงๆเลยเถอะ เขาได้แต่ถอนหายใจเบาๆ พลางคว้าซองเอกสารที่ใส่ใบปลิวมาไว้ในมือ ขณะที่คิดในใจว่า นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ แต่ไม่ทันจะได้หาคำตอบในหัว วิญญาณที่ลอยวนเวียนอยู่แถวสำนักงาน ก็ส่ายหน้าไปมา เหมือนจะเตือนอะไรบางอย่าง ไอ้หนุ่ม งานที่นายต้องทำสำคัญมากนะ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเขา เสียงที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากตัวเขาเอง อชิระหันไปมองรอบตัวด้วยหางตา เห็นเงาลางๆของวิญญาณที่ลอยอยู่ใกล้ๆ พยายามจะบอกอะไรบางอย่าง เขาได้แต่พึมพำในใจ สำคัญตรงไหนอะ แจกใบปลิวกับรับเสื้อที่ซักไว้เนี่ยนะ สำคัญจริงๆนะ ฉันพูดจริงๆ วิญญาณตนนั้นยังคงยืนยัน พลางลอยวนไปวนมาใกล้เขามากยิ่งขึ้น อชิระกรอกตา พลางคิดว่าเขาต้องบ้าแล้วแน่ๆ ที่กำลังนั่งฟังคำพูดของผี แทนที่จะตั้งใจทำงานตามที่เจ้านายสั่ง ให้ตายสิ จะทำงานทั้งทีต้องฟังคำสั่งจากวิญญาณมากกว่าเจ้านายตัวเองแบบนี้ ไม่ไหวหรอกนะ เขาเดินออกไปพร้อมกับลมหายใจหนักๆ ในหัวเต็มไปด้วยคำถามจริงๆว่า แล้วที่นี่เป็นบริษัทอะไรกันแน่ และวิญญาณพวกนั้นจะพูดความจริงหรือเปล่า แต่สิ่งเดียวที่เขารู้แน่ๆ คือวันแรกของการทำงานนี้ ช่างแปลกและยุ่งเหยิงเกินคาดไปมาก บริษัทรีสโตร์เซอร์วิสครับ อิงคารรับสายด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง แต่แววตากลับฉายประกายในทันทีที่ปลายสายพูดถึงเรื่องงาน เขานั่งฟังรายละเอียดเพียงไม่กี่ประโยค ก่อนที่เสียงจากปลายสายจะเงียบลง อิงคารขมวดคิ้วเล็กน้อย ใช้เวลาคิดเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ตกลงครับ เรารับงานนี้ การตัดสินใจนั้นเกิดขึ้นเร็วกว่าปกติ แม้จะเป็นงานที่ต้องทำแข่งกับเวลาและมีความเสี่ยง แต่ในสถานการณ์ที่บริษัทเงียบเหงาจนน่าอึดอัด งานนี้ก็เหมือนแสงสว่างที่พุ่งเข้ามากลางความมืดมิด และยิ่งไปกว่านั้น ค่าตอบแทนที่ปลายสายเสนอมาก็สูงลิบลิ่วจนยากจะปฏิเสธ เขาวางสายด้วยสีหน้าครุ่นคิด แววตากลับฉายความมุ่งมั่นอย่างชัดเจน ถึงเวลาลุยจริงจังแล้วสินะ เขาพึมพำเบาๆ ก่อนจะหยิบสมุดจดขึ้นมาเขียนรายละเอียดของงาน สำหรับอิงคาร การรับงานนี้ไม่ใช่แค่การตอบสนองความต้องการของลูกค้า แต่มันหมายถึงการต่อชีวิตให้บริษัทที่กำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก เขารู้ดีว่าถ้างานนี้สำเร็จ มันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกอย่างได้ เขาขยับตัวเล็กน้อย สายตาหันกลับไปมองกองเอกสารตรงหน้า แต่ในใจยังรู้สึกถึงช่องว่างที่ไม่มีใครเติมเต็มได้ บางครั้งการมองไม่เห็นอาจจะดีกว่า เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะลุกขึ้นจัดเตรียมเอกสารสำหรับงานใหม่ที่เพิ่งได้รับ งานนี้เป็นเพียงอีกหนึ่งความท้าทาย แต่สำหรับอิงคารมันอาจเป็นโอกาสที่จะได้พิสูจน์ว่า แม้ไม่มีสิ่งที่เขาเคยพึ่งพามาตลอด เขาก็ยังสามารถยืนหยัดต่อไปได้ด้วยตัวเอง อชิระเดินเตร็ดเตร่อยู่ในย่านตลาดตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว ใบปลิวในมือยังเหลืออีกเกือบครึ่งกอง แม้เขาจะพยายามแจกด้วยรอยยิ้มและคำพูดเชิญชวนแบบคนขายของมือใหม่ แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง รับใบปลิวหน่อยไหมครับ บริการดีๆจากบริษัทเราเลยนะครับ พูดวนซ้ำเดิมหลุดออกจากปากเขาเป็นสิบสิบรอบ บางคนหยิบไปแบบเสียไม่ได้ บางคนส่ายหัวเดินหนีไปดื้อๆ ส่วนที่เหลือก็แค่เหลือบมองด้วยสายตาเฉยชา อชิระถอนหายใจ หยุดยืนพักที่มุมถนนใกล้ร้านขายของชำ รู้สึกเหมือนพลังชีวิตตัวเองลดลงไปทีละน้อย เขาหันมองกองใบปลิวในมือ แล้วก็ได้แต่พึมพำกับตัวเอง นี่มันงานบ้าอะไรกันเนี่ย ในขณะที่เขากำลังคิดว่าจะนั่งพักสักครู่ โทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังขึ้น เขารีบหยิบมันขึ้นมาดู เห็นชื่ออิงคารบนหน้าจอ ใจหนึ่งก็แปลกใจว่าเจ้านายจะโทรมาเรื่องอะไร อีกใจก็อดหวังไม่ได้ว่าอาจจะมีคำสั่งให้เขาเลิกแจกแล้วกลับไปได้ ครับ เจ้านาย อชิระรับสายด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่าย นายอยู่ไหน เสียงอิงคารฟังดูจริงจังกว่าปกติ ก็แถวตลาดครับ กำลังแจกใบปลิวอยู่เลย พอได้แล้ว รีบกลับมาที่บริษัทด่วน อิงคารพูดรวบรัด จนเขาไม่มีโอกาสถามอะไรเพิ่มเติม ครับ ผมจะรีบไป อชิระวางสายลง สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นที่บริษัท แต่ก็ไม่มีเวลาคิดมากนัก เขายัดกองใบปลิวที่เหลือใส่กระเป๋า แล้วรีบมุ่งหน้ากลับบริษัทในทันที